อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ